ปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกค้าต้องเสียเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทนะครับ วันนี้ไม่ต้องจ่ายถึงแสนนะครับ วันนี้จ่ายเงินแค่เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ กับค่างวดเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ มาแล้วนะครับกับโปรโมชั่นต้อนรับหน้าฝนนะครับ หน้าฝนนี้คุณไม่ต้องทนเปียกอีกต่อไปแล้วนะครับ กับโปรโมชั่นตัวเจ้า Xpander ตัว จี ที สองพันยี่สิบสาม ที่วันนี้โอจะมาจัดโปรให้นะครับ โปรโมชั่นฟังกันดีๆนะครับ ฟรีดาวน์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณต้องใช้เงิน หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ไม่ต้องครับ ให้คุณใช้เงินแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ได้ในเรื่องตัวชุดแต่งและรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ชุดแต่งรอบคัน กระจังหน้า วี ไอ พี นะครับ พร้อมในเรื่องทำหลังคาดำสีดำให้แบบนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ กับโปรโมชั่นตัวนี้ ฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องจ่ายเป็นแสนนะครับ ใช้เงินออกรถแค่ เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นครับ
It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe.
แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหารายละเอียดในคลิปตัวนี้นะครับ ผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เวลาที่ผมมีคลิปดีๆ รถสวยๆแบบนี้ ก็จะได้เอามาลงให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆกันนะครับ จะขอเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่ที่เราใส่เป็นเรื่องตัวชุดแต่งเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เป็นในเรื่องตัวกระจังหน้า วี ไอ พี แบบเอาผ่านนะครับ แล้วก็ในเรื่องชุดแต่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งของทางค่าย Rider นะครับ ชุดแต่งเรามีหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rider Victor นะครับ หรือว่า Nexter อะไรก็ตาม ตามแบรนด์ต่างๆที่คุณต้องการ เรามีหลายแบรนด์ให้คุณเลือกนะครับ ชอบแบบไหนแคปรูปมาบอกส่งกันได้นะครับ ว่าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ทรงนี้ เดี๋ยวจัดให้ครับผม มาดูในส่วนด้านข้างนะครับ กับตัวเจ้า Xpander จี ที สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่มีทำเพิ่มเติมก็คือในเรื่องตัวแรปหลังคาดำครึ่งคันแบบนี้นะครับผมจัดการให้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ในโปรดาวเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ คุณได้ชุดแต่งแบบนี้ กระจังหน้าแบบนี้ แรปหลังคาดำแบบนี้ จัดการให้ครบนะครับ พร้อมกับในเรื่องตัวชุดสเกิร์ตด้านข้างครับชุดสเกิร์ตด้านข้างสามารถเลือกแถบได้นะครับ เจ้าแถบสีแดง แถบสีดำ แถบสีฟ้า อยากได้แบบแถบสีอะไรบอกโอได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้ เป้ารองมือจับก็ใส่ให้นะครับ คิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่น ฟิล์มเซม ฟิล์มในเรื่องตัวฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิก เลือกความเข้มได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่ความชอบ อยากได้อะไรเพิ่มเติมเข้ามาคุยกันได้ครับ ในส่วนตัวด้านท้ายนะครับ โอก็มีทำการแรปสติกเกอร์ยาวมาจนถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวชุดสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ ที่เป็นทรงท่อคู่เหลี่ยมนะครับ หรือใครอยากได้เป็นท่อกลมคู่ก็บอกได้นะครับ และยังแถมในเรื่องตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้อีกสองจุดนะครับผม อยากสวยหล่อแบบนี้โอแนะนำในเรื่องตัวที่เป็นทรงท่อคู่เหลี่ยมแบบนี้จะสวยกว่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้กับรถสวยๆอีกหนึ่งคันที่โอพาทุกคนไปดูหวังว่าจะชอบและถูกใจนะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงโอฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เวลาที่โอทำคลิปใหม่ๆ ทุกคนก็จะได้ดูรถสวยๆไปพร้อมๆกันนะครับ ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งวันนี้นะครับ โปรโมชั่นวันนี้ฟรีดาวน์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกค้าต้องเสียเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทนะครับ วันนี้ไม่ต้องจ่ายถึงแสนนะครับ วันนี้จ่ายเงินแค่เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ กับค่างวดเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม ได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ในเรื่องตัวชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ต วี ไอ พี ตัวที่เป็นกระจังหน้า วี ไอ พี นะครับ แรปหลังคาดำนะครับ หรือว่าใครต้องการเปลี่ยนแปลงตรงไหนก็เข้ามาเพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะครับ เพิ่มเติมกับอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับ ถ้าใครที่เอาในเรื่องตัวแค่ชุดแต่งรอบคันนะครับ ไม่เอากระจังหน้า ไม่เอาตัวแรปหลังคาดำแบบนี้นะครับผมให้คุณใช้โปรโมชั่นพิเศษครับ ออกรถเพียงแค่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ เป็นเจ้าของได้ทันทีเลยนะครับผม ผมมีบริการในเรื่องจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงบ้านนะครับ จองผ่านออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านครับ ลูกค้าติดปัญหาเรื่องเอกสารตรงไหนเข้ามาปรึกษาสอบถามแนะนำกันได้ครับ ปรึกษาแนะนำฟรีนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ กับในเรื่องโปรโมชั่นเด็ดตอนนี้ต้อนรับหน้าฝนนะครับ คุณไม่ต้องทนตากฝนแล้วนะครับ เพื่อคนที่คุณรักนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเป็นแสนนะครับ ปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสีย หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทนะครับ วันนี้ใช้เงินออกรถแค่ เก้าพันเก้าร้อย ครับ และพบกับโอครั้งหน้าในตัวคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ลาเพียงไว้นี้ จะซื้อรถโทรหาโอพระรามสองนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า หก สาม นะครับ โอพระรามสองยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับ วันนี้ลากันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ